One, two, three, come on!
ใช่ Ghost Pepper ไงผีกระดาษ <laughs> ใช่ปะวะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะฮะ นี่ชิ้นเล็กไปปะวะ เล็กไปปะวะใหญ่ อืม สวัสดีครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราจะมากินมาม่าเผ็ด นะฮะเกาหลีนะครับผมก็วันนี้จะเป็น react การกินมาม่าเกาหลีนะฮะว่า สภาพหลังการกินจะเป็นยังไง ผม เอ่อเคยได้ยินสมญานามว่ามันเป็นมาม่าที่เผ็ดมากๆนะฮะแล้ว ผมเคยกินแล้วรอบนึงแล้วกินไปแค่คำเดียวแล้วก็ไม่เอาเลย วันนี้จะมารีวิวเอ้ยแล้ววันนี้เราจะมา react แบบเต็มๆว่าถ้าเรากินหมดกระป๋องเนี่ย สภาพผมจะเป็นยังไง <laughs> นะครับผม ก็มาม่ามาม่าก็จะเป็น เอ่อมาม่ามาเลเซียนะฮะ นี่ ก็นี่ผมซื้อมากระป๋องสี่สิบห้ามั้งโคตรแพงอ่ะ ก็เผ็ดใช้ได้อยู่นะฮะทุกคน แล้วก็เราจะมี ของแก้เผ็ด ของแก้เผ็ดใช่ปะวะ <laughs> ของแก้เผ็ดก็คือเล
ไอติมไอติม
เลแล้วก็ลูกอม หมากฝรั่ง แล้วก็ ไอศครีมที่กินไปแล้วเมื่อเช้านะฮะยังไม่หมดนะครับผมไม่กลัวตายแล้วเพราะว่าผมมีไอติมแล้วเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปต้มน้ำกันนะครับผมแล้วก็มาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะครับผมมาแล้วนะครับผมแล้วก็จะมาแกะกล่องกันเลยนะฮะกระป๋องนี่ก็ นะ
อ้าวเหี้ยแกงวะ แกงวะ คัตเตอร์ Yeah.
ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าผมเคยกินแล้วรอบหนึ่งนะฮะแล้วมัน คือแสบปากมากผมไม่กินอีกเลยอ่ะ นี่ก็จะมาลองดูกันว่าถ้าผมกินหมดเนี่ยมันจะ ความไอ้นี่จะขนาดไหนนะฮะ ก็ อ่าถือว่าก็เป็นราคาที่ ค่อนข้างที่จะ สูงนิดนึงนะฮะแต่ว่ากระป๋องนึงเนี่ยเขาขายเป็นร้อยใช่ป่ะ ปกติ เย้ส้มโคตรเก๋อะ ไม่ อย่างเก๋อ่ะเออคลิปนี้ขออภัยหน่อยนะฮะเพราะว่าต้องใส่หมวกแล้วผมมันกระเซาะกระเซิงเกินนะฮะ เช็ดเอาไม่ออก <laughs> นี่เวลาที่คุณไม่อยากใช้ก็เก็บก็ นี่
ไม่ต้องใช้แค่นี้
ไม่ต้องหรอกซ่อมนี่แหละขอให้มันมาต้องใส่ อ๋อเราต้องใส่จานอีกใช่ไหม เออ นะ นี่แล้วก็จะเป็นผงแบบนี้นะฮะข้างในก็
แล้วก็มีมาม่าอยู่ข้างในนะฮะ
อืม
เส้นเป็นสีดำเลย
ตาย
เดี๋ยวเราไปรอ น้ำเดือดแล้วเราก็จะมากินให้ดูนะครับผมมาถึงเวลาที่เราจะกินแล้วนะฮะนี่ เออนี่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  เอาก็มาดีฮะทีมงานนะ อ่าโอเค โอ้ควันโกเลยอ่ะ โอ้ นี่น่าจะไม่เห็นมั้งแต่ว่า คือแบบ โอ้มันนี่มันกล้องน่าจะไม่เห็นนะฮะแต่ว่า มาเลยนี่ก็คือของที่เราเตรียมมาที่จะ แก้เผ็ดนะฮะไม่ใช่แก้เผ็ดดิ เออนั่นแหละนะฮะเขาไม่ได้จ่ายให้เรานะฮะ เรา กินเองนะฮะตังเราเองล้วนๆนะฮะก็
ของ
เดี๋ยวอันนี้มันตั้งได้เหรอ
ได้เมื่อกี้เป็นตั้ง
โอเคมาใส่เครื่องปรุงเครื่องปรุงหน่อย
ดูให้เขาดู
โอเคนะฮะนี่ก็คือหน้าตาของ Ghost Pepper ของเรานั่นเองนะฮะ
อ่านว่า Ghost Pepper เหรอวะ
Yeah ใช่ Ghost Pepper ไงผีกระดาษ <laughs> ใช่ป่าวะ โอเคเราจะมาเริ่มชิมคำแรกกันเลยนะฮะ โอ้ โหเอาให้ดูใกล้ๆเลยนะฮะอันนี้ชิ้นเล็กไปป่าวะ เล็กไปป่าวะ
ใหญ่หาย
อือ อือหือ โอ้อือหือ อือเผ็ดมาก จริงๆ โอ้
กินคำนึงแล้ว คำแรกก็เผ็ดเลย
โอ้ อืม
อืมไม่ไหวแล้ววะ
คำที่สองฮะ หนึ่งสอง
ใหญ่ไหม
หนึ่งสอง อือ เฮ้ยทุกคนผมว่า
เดี๋ยวแก้วมา เอ้ยไม่เอาเอง
ผมว่า เราต้องรีบกินแบบว่าต่อเนื่องเลยเพราะว่ามันเผ็ดมาก อือ ต้องกินต่อเนื่องนะทุกคนงั้นมัน เอ้ามึงเอามึงเอาสไปซ์มาแต่มึงกินหรือเปล่า
เผื่อไว้เผื่อไอ้นี่ไม่ช่วย เผ็ดวะ
อืมอ่า
กินต่อดิ
อืม
อืม
อ่า อืม อ่ะมึงกินก่อนเลยกูจะปิดครับสุดท้าย ทุกคน
ไม่ค่อยเท่าไหร่อะเนี่ย
อย่างน้อยก็เผ็ดน้อยกว่านั่นนะ โอ้
ไม่ใช่ไหม
มันแสบมากทุกคน กูว่าสไปไม่ช่วยหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
ช่วยไหม
ไม่ไม่ช่วยเลย โอ้โห อืม ว้า อืม อ่า กูว่าต้องไอติมนั่นแหละ อืม น้ำตาไหลเลยทุกคน
ว่าชิวเกินว่ะ
โอ้โห
หายเป็ดแล้วน่ะ
อืม
ช่วย
มันแสบไม่แสบ
อ่ะ
มันแสบลิ้น
ก็เท่าไหร่นะ
โอ้
มีเผ็ดอีกไหมอ่ะแค่เนี้ย
โอ้โห
อืม มาเกาหลีเผ็ดปะเนี่ย
โอ้
แรง
โอ้ ผมกินมายังไม่หายแบบเลยมันคือทุกคนนะครับ ผมอยากวิเคราะห์ตรงนี้ คือไอ้ ghost pepper อ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้เผ็ดนะมันก็เผ็ดตัวนึงแหละแต่ว่ามันจะแสบ คือแม่งแบบ อืม
แดกที่เนี่ยที่นี่แดกแป๊บเดียวก็หายเผ็ดแล้ว
คือมันแสบดีมากอ่ะ
กินจนจะหมดแล้ว
อืม อ่า อ๋อ
รู้สึกไง
มันแสบดีมาก อืม
ที่นี่มันหายเผ็ดแล้ว
อืม ผมตักไอติมเลยจะหมดอยู่แล้วอ่ะ ดูดิ คือแบบอืม อ่า โหมันแสบมาก
ตายเหอะแบบเนี้ย
อืม กูจะตายเลย
อืม อืม
มันต้องกินอะไรนิ่มๆถ้ากินอะไรเนี่ยมันมันแข็งมันจะโดนลิ้นมันจะแสบ
ขนาดนั้นเลยวะ
มันแสบลิ้น
แต่ลิ้นเนี่ยไม่ขนาดนั้น
นี่กินนี่นะมันไปโดนลิ้นไงมันจะแสบเลย
แล้วซื้อไปทำไมเนี่ย
ก็คือว่ากินตอนนี้มันหายหายนี่แล้วไง
แต่มันจะหายไปแล้วเนี่ยหมายถึงเลีย
ยังไม่หายอ่ะ
หมายถึงเลียจะหายไปแล้วเนี่ย
ทุกคน โอ้โห ใครมากินอันนี้วะเนี่ย เดี๋ยวคือถามว่าความแสบอ่ะ มันแสบเท่ากับไอ้มาม่าเกาหลีอะครับไอ้คูณสามบาทที่เราซื้อกินมาน่ะ มันจะแม่งแสบยิ่งหายเลย วันนี้
งั้นร้อง อันนั้นร้องไห้เลย
เอออันนั้นร้องไห้เลยอันนี้คือแบบยังยังพอได้อยู่ น้ำตาไหลเลย ใครที่คอนเทนต์นี้วะเนี่ย
แค่ของคลิปอะ
ดูแบบทุกคนตอนนี้มีอะไรหวานๆกินหมดเลย
เนี่ย
กูกลายเป็นคนกระจอกทันทีเลย
ก็ใครมีเป็ดก็ติดต่อมาได้นะ
เออ กินคนเดียวแหละกูกินด้วยอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่เจ้าของคลิปไม่เอาเจ้าของช่อง
นะฮะใครใหญ่ผมทรมานอย่างนี้บ้าง สามารถเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปหาสรรหาอะไรเผ็ดๆมากินกันนะฮะ
ดู TikTok นี่
ผมจะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ก็วันนี้ถือว่าเผ็ดมาก
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเดี๋ยวคลิปหน้า คูณสามไปเกาหลี
ใครอยากให้ผมกินคูณสามก็กดไลค์ไว้กดไลค์เยอะๆนะฮะเดี๋ยวผมจะ มากินให้ดูนะฮะว่าสภาพผมตอนกินคูณสามเนี่ย ไม่ใช่แสบไว้นี่ขนาดไหนแค่นี้แค่ ghost pepper คือมันยังแสบไม่เท่ากับคูณสาม คูณสามผมกินนั้นอ่ะคือร้องไห้เลย อันนี้กูยังแสบไม่หายเลย <coughs> โอเค ลิ้นกูพังแล้ว <laughs> ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วสำหรับนี้ขอลาไปก่อนครับวันนี้ไม่ไหวแล้ว <laughs> นะครับผมสวัสดีครับบายฟู